สวัสดีครับวันนี้วันปีใหม่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เลยจะมานึ่งปูกับนึ่งกุ้งสดๆครับ
สวัสดีครับ เนี่ยครับแขนมันยังขยับเลย โดยขั้นแรกเราต้องเอาน้ำใส่ ทำไงต่อ
อ่ะเอาล้างปูให้สะอาด ล้างปูให้สะอาด
ผมไม่รู้เอาน้ำให้มันท่วมมันก่อน
ปูปูปูมันยังสดอยู่นะ ปูยังสดอยู่นะครับ อืมเอาใส่ในอ่าซึ้งเออเอาออกใส่ซิงก์ก่อนเออนั่นแหละ
เอาออกใส่ซิง
เดี๋ยวให้น้ำเต็มก่อน ให้น้ำเยอะก่อน
เคฟู
มีนึ่งปู นึ่งกุ้ง
นี่
กินเลี้ยงปีใหม่ สามคน
มันยังรอดอยู่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้กุ้งกุ้งแม่น้ำอันนี้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ตัวใหญ่ สดๆเลย กุ้งแม่น้ำ เอาขึ้นจากทะเล
มันจะหนีบไหม
ทะเลใหม่ๆเลยนะคะ
มันจะหนีบไหม
มัน
แม่
มันสดอยู่แล้วบางมันหนีบนะอ่ะปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อนครับ
เราเราก็จะคว่ำกะละมังลงนะครับ
ปูมันยังสดอยู่สดยังสดอยู่เดี๋ยวมันหนีบเอา อ่ะคว่ำเลย
ว้าว
คว่ำเลยต้องล้างปูให้สะอาด
ปูไข่
ล้างปูให้สะอาดอ่ะเปิดน้ำใส่อีก
มีไข่เยอะเลย
มีไข่เยอะเลย
ไหว
กุ้งแม่น้ำ บางตัวก็ยัง นอนสลบแล้ว
เอาน้ำไป
ปูไม่ได้ อ่ารัดด้วยหนังยางก็จะจับยากหน่อยเพราะปูบางตัวเพราะ เพราะปูเขายังไม่ตายปูเขายังสดอยู่
ดูมันไม่เน่าเลย
อ่า ล้าง
มีไข่เยอะ
ระวังกล้าม ล้างทีละตัว
ล้างยังไง
เดี๋ยวปูหนีบ ล้างทีละตัว เดี๋ยวนะ
ผมรู้สึกเหมือนมันจะดี
ปูจะหนีบไหม <laughs> ลูกกลัวกล้ามปูหนีบ หนึ่ง
เอาแช่น้ำ
ล้างทีละตัวก่อนนะปูให้ดูใกล้ๆนะครับ ปูยังพะงับพะงาบอยู่ เอ้ย
กัดมัน
วาย ปูยังพะงาบพะงาบอยู่เดี๋ยวหนีบ
เพราะว่ามันต้องกัด
เดี๋ยวจะปู ปูหนีบเอา วาย แม่ค้าไม่เอาหนังยาง ปูสดอยู่ปูปูหนีบ
โอเคไป
ปู ปูยังสดอยู่
มันพาเพื่อนมันมาด้วย
ร้านเอที่ทะเลเขาไม่ได้เอาหนังยาง อ่า รัดให้เรา อืม โอ้
เออ
เอาขึ้นจากตะข่ายใหม่ๆปูยังสด
Where you scaring me?
อยู่ครับ <laughs> โอ้ปูดูดูดู ดูปูดิบจังเลย อืมกล้ามใหญ่มากตัวนี้ ล้างแบบธรรมชาติไม่ได้ ปู <laughs> ปูไม่ได้รัดหนังยางต้องล้างแบบ พิเศษหน่อย
ล้างแบบพิเศษ
แบบพิเศษพิเศษ
ไม่สะอาด เน้นอร่อย
<laughs>
ไม่ตัวเล็ก อืม
หมดแล้วอีกตัวนึงตัวนึง ต้องล้างแบบพิเศษหน่อยไม่ได้ เอาลงเอาลง
เอาลงไหน
พอดเอาลงใส่น้ำอีก เอาเอาเอาลงใส่น้ำล้างอีกรอบนึง เออ อีกรอบนึง
ให้มันทั่ว
ผมจะรอว่าปูมันจะหนีบผมไหม
หนีบไหม
ไม่รู้แต่มัน
อ่ะพอดจับดูสิปูมันจะหนีบพอดไหม
ๆไม่
ปูจะหนีบไหม ปูยังไม่ตายนะระวังหนีบนะ
มันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเอาอย่าง
เราก็จะนึ่งปูแล้วนะครับ ปูตัวแรก มันไม่หนีใช่ไหม
ไม่หนีบเอาใส่ซึ้งเลยวิธีการนึ่งป
หาน้ำก่อนนิดหนึ่งู
ใส่ซึ้งเลย
ให้มันนอนนะ ให้มันนอน
มันนอนหรือมันนั่งก็ได้ลูก เอาใส่เลยลูก
แต่ว่ามันไม่น่าไว้ใจตัวนี้ปากมันขยับอยู่ ระวังแขนมันขาด โอเค
ดูคนจะนึ่งปู มีปูที่ยังไม่ตายไหม
นี่ไงยังไม่ตาย
วาย ตอนนี้ยังไม่ตาย
ขยับอยู่
Yeah. จริง
ปูสดมากเลยเอาขึ้นจากตะข่ายใหม่ๆ
มันขยับ
ขยับใช่ไหมใช่ไหมครับป่ะอ่ะในกระมังขึ้นมาใส่ให้หมดเลยลูก
โอเค
มันตายแล้ว
ตัวนี้ตายยัง
ตายแล้วยังยังไม่ตาย
ยัง
อันนี้ยังไม่ตาย
อันนี้ก็ยังหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยัง <laughs> ระวังมันหนีบเอานะ แม่ค้าเขาไม่ได้เอาหนังยาง รัดกล้ามให้ เอาไม่เป็นไร
มันจะขึ้นมา
<laughs>
อืม
คนจะนึ่งปูแต่กลัวปูมาก
นี่
<laughs> อ่ะมาให้หมดเลย
เฮ้ย
ตายแล้ว
มันจะเขียนขาดหรือเปล่า
เหลือสามตัว
อ้าวเอามาให้หมดเลยครับ
มันจะใส่ได้เหรอ
เอามาให้หมดเลยครับ
Let me pick up
อย่างนี้ซื้อกินจะง่ายกว่าไหม
มันหนีบกัน เนี่ย
ตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ในตัวนั้น
อ่าเอามาเลยเอามาให้หมดเลย
เอาไป
เอาตัวฟ้ามา
<laughs> ระวังหนีบนะระวังหนีบ <laughs> มาทัพพีเอาทัพพีมาเอาทัพพีมา
แล้วพี่
อันนี้เหรอ
นั่นแหละเอาทัพพีตักมา
เนี่ย
ตักมาเลย ปูยังสดมากเลยนะครับ
ไม่น่าไว้ใจ
จะได้กินไหมปูหนึ่งวันนี้
ไม่ได้กิน
อ่า อ่ะปูได้แล้วนะครับอ้าว
แล้วไงต่อ
ทีนี้ก็เอากุ้งแม่น้ำเทลงล้างเลย
เนี่ย
เทลงล้างเลยครับ
มันตายหมดแล้วใช่ไหม
กุ้งแม่น้ำ ตายไหม
น่าจะตายแล้ว
น่าน่าน่าจะเพิ่งตาย
ตายแล้ว
เพราะว่าตอนเอามายังสดๆอยู่เลย อ่าล้างกระมัง ล้างกระมังอ่ะแล้วก็ เปิดน้ำให้เต็มล้างให้สะอาดแล้วก็มาใส่ในนี้เลย ใส่ในกระมังใหม่ก่อน ทดทดสอบปูเหรอลูก ทดสอบว่า ปูมันตายหรือยังใช่ไหม
อืม
ตายแล้ว ตายหมดแล้ว
อืม
ไม่เอาอย่างเห็นมันขยับอยู่ไอ้ตัวนี้
ตอนนี้เราก็ล้างปูแล้วต่อไปเราก็จะล้าง กุ้งแล้วก็นึ่งไปพร้อมกับปูนะครับ
ต้องใส่
เป็นหนึ่งเทน้ำออกก่อน
เอามือเอามือหยิบเลยครับมือหยิบเลยไม่ต้องเทน้ำมือหยิบใส่ ซึ้งเลย
ให้มันนอนใช่ไหม
ให้มันมันนอน มันนั่งไม่ได้หรอกกุ้ง กุ้งต้องนอนอย่างเดียว หยิบใส่ให้หมดเลย กุ้งรู้สึกว่าจะสลบแล้ว
คงไปหาพระอินทร์แล้ว
<laughs> หยิบใส่ให้หมดเลย
เงานี้ต้องใส่ไหม
ไม่ อ่ะเร็วๆปูรอแล้วเนี่ย ปูบอกเมื่อไหร่จะโดนนึ่งสักที
โอเค
อ่ะเราไปนึ่ง ไปนึ่ง ต่อไปเราก็จะนึ่ง ปูพร้อมกับกุ้งนะครับแล้ว เรามาดูกันทีหลังว่า จะ เหลืองเหลืองน่ากินไหม
ละเอียด ให้พี่ตัดต่อได้ไหม
ตอนนี้ปูกับกุ้งก็นึ่งสุดสุกแล้วนะครับ ผมกับพอดขอไปกินก่อนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายบาย ขอกินปูกับกุ้งก่อนนะครับน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับ